Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน Bannongwha สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ครับ โรงเรียนบ้านหนองหว้า ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาท่าศาลาหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นตั้งแต่อนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบ คน ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึง สาม จำนวน ยี่สิบสอง คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวน ห้าสิบแปด คน นักเรียนพิเศษคัดกรองเรียนรวม สอง คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการอาทิตย์ยีสมัน โดยโรงเรียนบ้านหนองหว้าของเรายังมีบุคลากรทางการศึกษาที่จะคอยขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น โดยมีผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูคศสอง หนึ่งคน ครูคศหนึ่ง สามคน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรงอีก หนึ่ง คนครับ การนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่ว่าเขาเรียนรู้เรื่องหมดแต่ว่า
โรงเรียนบ้านหนองหว้า มีการคัดกรองผู้เรียนรายบุคคล
เขาเก่ง
วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับผู้ปกครอง
แต่ว่าเขาเรียนรู้เรื่องหมดแต่ว่า เขาเก่ง
ในการหาวิธีส่งเสริม พัฒนา และแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง
แต่ว่าเขาเรียนรู้เรื่องหมดแต่ว่า เขาเก่ง
มุ่งเน้นพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และสื่อสารเป็น แก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความต้องการและความจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ให้นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ให้นักเรียนเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน อีกทั้งโรงเรียนบ้านหนองหว้ายังส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพให้นักเรียนมีทักษะอาชีพติดตัวไปในอนาคต นำความรู้จากในห้องเรียนมาใช้ในชีวิตจริง ฝึกเป็นเกษตรกรตัวน้อยแม่ค้าตัวน้อยตั้งแต่ยังเด็ก
ซื้อไปก้อนซื้อไปก้อนค่ะ ผ่อนทีหลังได้ไหมอะ
เพื่อหวังว่าจะเป็นทักษะอาชีพที่ติดตัวนักเรียนไปในอนาคต และโรงเรียนยังไม่ลืมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี ความภูมิใจในท้องถิ่น ความเป็นไทย ปลูกฝังมารยาทไทยที่มีความดีงามให้มีการสืบทอดและมีการส่งต่อ
ชัดหัวแม่โป้งต้องอยู่ระหว่าง ระหว่างอะไร ระหว่างคิ้วนะครับ เอาก้มใหม่ เดี๋ยว
และโรงเรียนของเรายังอยู่ใกล้วัดหนองหว้า ใกล้หลักธรรมคำสอน เราจึงไม่ลืมนำนักเรียนมาปฏิบัติธรรม มาเข้าวัดทำบุญทุกวันสำคัญ สืบทอดทำนุบำรุงศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ให้นักเรียนของเรารู้จักยอมรับทุกความแตกต่าง และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สถานศึกษามีการประชุม วางแผน มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพ
อนุบาลนะคะนักเรียนทั้งหมดยี่สิบสอง คนช่วงนี้เตรียมความพร้อมอยู่หนังสืออุปกรณ์ดินสออะไรก็ครบทุกคนนะคะแล้วก็การแต่งกายอะไรก็ได้คุยกับผู้ปกครองแบบเรียบร้อย
เพื่อส่งเสริมให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกคนมี และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ด้านที่สอง การนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติ ให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดี และถูกต้องต่อบ้านเมือง เคารพธงชาติ ทำกิจกรรมทางศาสนา เคารพธงชาติ ทำกิจกรรมทางศาสนา เข้าร่วมกิจกรรม วันสำคัญ และวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เพื่อนักเรียนเกิดความรักและความภาคภูมิใจในสถาบันของชาติ นับว่าเป็นข้อดีของโรงเรียนบ้านหนองหว้า ที่อยู่ติดกับวัด จึงนำนักเรียนไปทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ
เฮาฮาว
มีการเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธ
เสียงกลองเสียงกลองเฮาฮาวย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 าวแห่เสิงงานบุญ
มีการเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
โขงที่มูลความอาดุลให้คุณเคือง
มีการเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เหลืองอารามงดงามทั้งเมืองกระเดื่องเลื่องลือผลงานประเพ
มีการเข้าร่วมกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ณี
และมีการยกปิ่นโตไปวัด เพื่อสืบทอดทำนุบำรุงบำรุงศาสนาของประเทศไทยให้อยู่ดำรงสถาพรต่อไป และทางโรงเรียนได้เห็นความสำคัญว่าการมีงานทำ มีอาชีพ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับโลกยุคใหม่และในอนาคต ทางโรงเรียนจึงได้น้อมนำพระบรมราโชบาย การมีงานทำ มีอาชีพ มาสู่สถานศึกษา มีโครงการส่งเสริมผู้เรียนสู่การเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ภายนอก รวมถึงในชุมชน เพื่อศึกษาข้อมูลต่างๆ นำมาพัฒนาในโรงเรียน ให้นักเรียนรู้จักทำการเกษตร มีอาชีพ ปลูกผัก เลี้ยงปลา เพาะเห็ดขาย
ค่ะ วันนี้ขายอะไรคะ
พัฒนาทางด้านงานฝีมือการทำอาหาร
ขายข้าวเหนียวหม้อแกงค่ะข้าวเหนียวหม้อแกง
พัฒนาทางด้านงานฝีมือการทำอาหาร
กล่องละเท่าไหร่ ยี่สิบบาท โอเค
พัฒนาทางด้านงานฝีมือ
ได้จ้ะ
การทำอาหาร เพื่อนำไปขายจริง ในตลาดนัดลานลูกหว้า ให้นักเรียนมีนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และและสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในอนาคต นอกจากการมีงานทำ มีอาชีพ เป็นสิ่งสำคัญแล้ว ทางโรงเรียนยังได้เน้นในการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดี ต่อโรงเรียน ต่อชุมชน ต่อประเทศชาติ ปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนมีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ ร่วมกันทำกิจกรรม ทำความสะอาดโรงเรียน รวมถึงชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการบูรณาการพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาทั้ง สี่ ด้านในการเรียนการสอนทุกวิชา การนิเทศติดตาม การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การส่งเสริมการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน และการนำผลการประเมิน เอ็น ที อาร์ ที โอ เน็ต ไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน Bannongwha มีการวิเคราะห์ผลการประเมิน เอ็น ที อาร์ ที และการวัดประเมินผลในชั้นเรียนของปีที่ผ่านมา และจัดทำข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบันในแผนยกระดับทางการศึกษา และนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหว้าทุกปี โรงเรียนมีการจัดทำโครงการ กิจกรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ครูผู้สอนวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล นำผลการประเมินไปใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการและปัญหาที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังให้ครูผู้สอนนำตัวชี้วัดปลายทางและตัวชี้วัดระหว่างทางไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูใช้คลังข้อสอบมาตรฐานของสำนักงานทดสอบการศึกษาไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาผู้เรียนและการประเมินผลของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ให้ครูผู้สอนใช้สื่อ เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร ครูทุกคนสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร
ยิ้ม โอเค ยิ้ม โอเค
พัฒนาทักษะทางการเรียน ให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
มังกรกับไอตัวจิ๋วหรือเปล่า
โรงเรียนสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียน
คือเขียนว่า
และครูที่ได้คะแนนตามเป้าหมายที่กำหนด
ไอตัวจิ๋วกับมังกร
และนำส่งข้อมูลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
เขียนว่า
หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเข้าสู่ระบบการสอบโอเน็ตอีกด้วย
มังกรกับไอตัวจิ๋วหรือเปล่า คือเขียนว่า
การนิเทศติดตาม การดำเนินงานแนวทาง การลดภาระการประเมิน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครศรีธรรมราชเขต สี่ โรงเรียนมีการดำเนินงานลดภาระการประเมินตามแนวทาง หก ลอ ดังนี้ ลอที่ หนึ่ง โรงเรียนได้ลดความซ้ำซ้อนของโครงการและกิจกรรม เช่น โครงการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมการรักการอ่าน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่การเรียนรู้ สามารถปรับเข้าเป็นกิจกรรม และทำกิจกรรมร่วมกันได้ ลดกิจกรรมในปีที่ผ่านมา ไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากระยะเวลาและงบประมาณ ลอที่ สอง ลดปริมาณข้อมูลที่จัดเก็บ ประเด็นที่ประเมิน โดยเก็บข้อมูลเท่าที่จำเป็น มีการลดภาระงาน เอกสารในชั้นเรียนมาจัดทำธุรการในรูปแบบออนไลน์ ไฟล์ โดยไม่ต้องปริ้น และการจัดทำการประเมิน พี เอ ในรูปแบบไฟล์ข้อมูลและ คิว อาร์ Code ลอที่ สาม ลด เลิก การเก็บข้อมูลของสถานศึกษา นักเรียน ในกรณีที่ระบบมีการจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบอยู่แล้ว เพื่อลดภาระการกรอกข้อมูลหลายครั้ง กรอกครั้งเดียวแต่สามารถใช้ได้หลายงาน ทางโรงเรียนมีการลด เลิก การเก็บข้อมูลซ้ำ โรงเรียนมีการดำเนินงานในการเก็บข้อมูลสารสนเทศ เช่นข้อมูลนักเรียน น้ำหนัก ส่วนสูง มีการจัดเก็บข้อมูล ดี เอ็ม ซี ที่นักเรียนทุกคนสามารถดึงข้อมูลมาใช้ได้ จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนไว้เป็นไฟล์ในแต่ละชั้นเรียน โดยใช้ Google Drive ครูสามารถนำไปใช้ได้ในทุกเมื่อ ลอที่ สี่ ลด เลิก การรายงานในรูปแบบกระดาษ การเขียนด้วยมือ และให้รายงานผ่านระบบออนไลน์ โดยโรงเรียนได้นำการรายงานในรูปแบบออนไลน์ผ่าน Google Form และการจัดเก็บข้อมูลใน Google Drive ให้นักเรียนและครูได้รายงานผ่าน Google Form และนำข้อมูลไปใช้ได้ในทุกเมื่อ ลอที่ ห้า ลด เลิก การจัดการเตรียมเพื่อการรับรองและการติดตามการประเมิน โดยลดการจัดเตรียมเอกสาร สถานที่ จัดนิทรรศการ และการแสดงของนักเรียน ลดการจัดเตรียมข้อมูลในการรองรับการประเมิน มีการสร้าง คิว อาร์ Code รองรับการประเมิน จัดทำการดำเนินงานตามระบบและประเด็นที่ประเมิน สรุปเป็น วี ที อาร์ หรือ PowerPoint เพื่อนำเสนอ ลอที่ หก ลดความซ้ำซ้อน ความถี่ของการนิเทศติดตามงานในโรงเรียน ทางโรงเรียน Bannongwha ลดความซ้ำซ้อนและความถี่ของการนิเทศติดตาม โดยเป็นการประเมินภายในโรงเรียน มีข้อกำหนดอย่างชัดเจน มีแผนการนิเทศภายใน ตามปฏิทินที่กำหนดการนิเทศของต้นสังกัด เช่น การนิเทศภายใน ปฏิบัติตามปฏิทินทั้งแบบทางการและไม่แบบทางการ มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ การเยี่ยมชั้นเรียน การสัมภาษณ์ครูผู้สอน การสัมภาษณ์นักเรียน การใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในแต่ละกิจกรรมจากการประชุมครูตามปฏิทิน และการติดตามผลการดำเนินงานเดือนละ หนึ่ง ครั้ง